โอ้ยเอารถออกมาตั้งข้างลำ ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว สวัสดีครับ 4คนลูกเพจ4คน8คน
เปิดนิดนึง
แวะมาทักทายกันจ้า อันดับแรกขออนุญาตทดสอบสัญญาณเสียงก่อนนะภาพเสียงชัดเจนดีไหมครับ สวัสดีครับลูกเพจ112 13 39คนนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วขออนุญาตทดสอบสัญญาณเสียงก่อนนะพอดี เหมือนจะมีปัญหาอยู่นิดนึง
นิดนึง
ค่อนข้างเสียงมีปัญหาอยู่นิดนึง ชัดเจนดีใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยมีเสียงรบกวนไงไม่ค่อยมี ambience เท่าไหร่
เสียงเบาไหมเสียงเบาไหม
เสียงเบาไหมครับผม หรือว่าได้ยินปกติ สวัสดีครับสวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับ400กว่าคนที่เข้ามาดูตรงนี้ ฮัลโหลฮัลโหล
เดือนที่เท่าไหร่
รบกวนแจ้งเขาหน่อยแจ้งเต้ยหน่อยครับลูกเพจครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เสียงชัดเจนดีไหม เสียงชัดเจนดีนะ ก่อนอื่นวันนี้คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็อยากจะแจ้งไว้ในเบื้องต้นก่อนว่าวันนี้อีเต้ยตีกับเครื่องไมค์หลายอันมากเลยนะครับพอดีมันมีปัญหาไม่รู้เป็นเพราะระบบ Facebook หรือว่าเป็นเพราะระบบของไมค์นะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรตรงไหนปัญหามันเกิดจากตรงไหนเสียงไม่ค่อยโอเคเลยนะครับวันนี้ถ้าสมมติว่าเสียงติดติดขัดขัดต้องขออภัยลูกเพจไว้ก่อนนะ แจ้งอีกครั้งหนึ่งเด้อวันนี้ถ้าสมมติภารกิจการตามหาเนี่ยเดี๋ยวเราตาม follow ไปเรื่อยๆนะครับอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆการตามหาเป็นยังไงเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเป็นปัญหาก็คือเรื่องเสียงนะครับผมวันนี้เต้ยขออนุญาตแจ้งแบบนี้ไว้ก่อนนะ เรื่องเสียงแต่จะพยายามให้ชัดเจนที่สุดกันแล้วกันเท่าที่จะทำได้นะครับ ตอนนี้ใช้เสียบจากหูฟังอยู่ ตอนนี้เสียบจากหูฟังอยู่ เสียงได้ยินชัดเจนนะ
เราถึงไม่ได้ยินเต้ยวะ
โอเค ภารกิจตามหาพ่อให้กับ แอนนะครับยังไม่จบนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราตามไปจนถึงจังหวัดนครสวรรค์แต่ว่า เบาะแสที่ได้มา2คนนะครับวิชาญเย็นสุขเนี่ยไม่ใช่เป้าของเราทั้ง2คนเลยนะครับคนแรกที่เราตามไปเจอนะครับมีพี่ฟลุกแล้วก็ ชาวบ้านหลายๆคนเลยนะครับลูกเพจดันเม้นกันมาแล้วก็มาบอกกันเนี่ยก็คนนั้นก็ปฏิเสธไปบอกว่าไม่ใช่นะครับเขาไม่ใช่แล้วก็ลูกเขาก็โทรมายืนยันกับเต้ยอีกทีนึงแล้วก็บอกว่า
ยศ
พ่อเขาเนี่ยไม่ใช่แน่นอน
ซื้อไปเซเว่นที่ไหนซื้อคาร์บอนที่ไหน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกหนึ่งค
ที่ ใส่ คาร์บอนนะคะ
นที่ชื่อวิชาญ เย็นสุขนะครับไปถามข้อมูลมาจากผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่บ้านศิลอดีตผู้ใหญ่บ้านทินแล้วนะครับ ที่บ้านท่าแดง ก็ไม่ใช่เหมือนกันเพราะว่าด้วยข้อมูลอายุข้อมูลการมีลูกมีเมียข้อมูลการทำงานอะไรเงี้ยก็ไม่ตรงเป้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้
มันบอกเขาคาร์บอนไอ้จอง
เบาะแสของเรายังไม่จบนะครับเบาะแสของเรายังสามารถไปต่อได้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเต้ยได้โทรไปติดต่อ หา แอนนะครับให้ถามคุณตาคุณยายดูว่า สรุปแล้ว คุณพ่อมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคุณยายจำข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณพ่อได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ระวังรถ
แอนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปถามคุณยายให้นะครับแล้วก็แอนก็โทรกลับมาบอกกับเต้ยว่าโอเคคุณยายพอจะจำได้นะครับว่า คุณพ่อเนี่ย มีคุณปู่ก็คือพ่อของพ่อเขาอะนะชื่อฉายเย็นสุขนะครับแล้วก็มีน้องชื่อแดงเย็นสุขเนี่ยตอนนี้เต้ยก็ไป เช็คข้อมูลมาเพิ่มเติมเต้ยได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าคนที่ชื่อฉายเย็นสุขเนี่ยอยู่แถวแถวเขตบางขุนเทียน นะครับเดี๋ยวเราลองไปถามดูว่าฉายเย็นสุขตรงนี้เนี่ยเขาจะรู้จักคนชื่อวิชาญเย็นสุขหรือเปล่าเขาจะมีข้อมูลให้กับเราหรือเปล่านะอีกหนึ่งความหวังที่เราก็สามารถคาดหวังได้อะเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป้านี้จะใช่หรือเปล่าแต่ในเมื่อมันเป็นอีกหนึ่งเบาะแสที่เราจะสามารถตามไปได้เราก็จะตามเพื่อหนึ่งความหวังที่รออยู่ที่จังหวัดชัยนาทก็คือแอนที่กำลังรอเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอีเต้ยก็ทำเต็มที่เลยนะครับ ลูกเพจ 2,200 คนตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนดีนะ โอเค
โอ้
เชียงใหม่ก็ชัดเจ้าโอเคเชียงใหม่ชัดเนาะโอเคครับขอบพระคุณมากครับบางขุนเทียนแถวบ้านพี่เลยค่ะใช่ไหมเบาะแสที่ได้มาในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เราจะต้องไปตามไปแกะตรงนั้นอีกทีหนึ่งว่าฉายเย็นสุขเนี่ย เขาจะ มีลูกชื่อวิชาญเย็นสุขจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้าสมมติไล่ลำดับสเต็ปอายุเนี่ยฉายเย็นสุข ก็น่าจะค่อนข้างอายุค่อนข้างสูงเลยนะก็ 70-80 เลยเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนนี้ใช่พ่อของพ่อวิชาญเย็นสุขจริงๆ ก็อาจจะมีแววที่จะเสียชีวิต ไปแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเต้ยยังไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดเดี๋ยวลองไปตามที่บางขุนเทียนดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเค 2,000 คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แวะมาทักทายก่อนเริ่มภารกิจแห่งความหวังในวันนี้นะครับตามต่อครับตามหาพ่อให้กับแอนต่อนะครับความพลัดพรากนี้22 ปีหลังจากที่เราไปเยี่ยมน้องบอสนะครับหนุ่มน้อยวัย5 ขวบที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเราก็ได้คุยกับแอนครับแอนบอกว่า เคยส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามาที่เพจอีเต้ยอีจันบอกให้ช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อยแต่ว่าด้วยความหวังที่ส่งเข้ามาใน inbox ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ไม่ได้เห็นแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราได้ไปเยี่ยมน้องบอสไปให้กำลังใจน้องบอสนะครับเราก็ได้คุยกับแอนแอนก็บอกจุดประสงค์ของเราโอเคในเมื่อ หนึ่งความหวังที่ต้องการ มากๆเลยต้องการอยากจะเจอคุณพ่ออยากจะพบคุณพ่ออยากจะกอดคุณพ่อโอเคเราไปเจอกันเราสานฝันให้นะครับ หนึ่งสิ่งที่เราจะทำให้ผู้หญิงคนนี้ที่ โชคชะตา มันค่อนข้างสาหัสโชคชะตาเล่นตลกกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยทั้งพลัดพรากพ่อ แม่ตาย แฟนทิ้งลูกก็ยังมาป่วยอีกนะครับหนึ่งความสุขหนึ่งรางวัลที่อีเต้ยอีจันแล้วก็ทีมงานอีจันพอจะมอบให้ได้ก็คือการตามหาคุณพ่ออาจจะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ในวันข้างหน้าก็เป็นไปได้นะครับ โอเคเบาะแสตอนนี้ อัปเดตก็คือเรามีเพิ่มเติมอยู่ที่บางขุนเทียนนะครับเบาะแสเพิ่มเติมตอนเนี้ยอยู่บางขุนเทียนเดี๋ยวเราจะต้องไปตามต่อละ นะครับ สู้ต่อจ้ายะลาชัดเจนโอเคเดี๋ยวเราไปตามกันต่อที่บางขุนเทียนนะน่าจะใช้เวลาเดินทางจากตรงนี้สักประมาณ1ชั่วโมงนิดๆนะครับเดี๋ยวตามไปลุ้นกันต่อที่โน่นเนาะ
เออเดี๋ยวนั่งเมาส์ไปสักแป๊บหนึ่งอะนะคุยกันเป็นเพื่อนลูกเพจไปสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะค่อยลงอีกทีนึงเนาะก็ทักทายลูกเพจไปก่อนคุยโอ้ขอบคุณดาวครับผม
ได้ อ๋อมีดาว200ดวงมาด้วยนะครับขอบพระคุณดาวที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับป้าชื่อเฟซอ่านว่าอย่างไรเนี่ยจวดจวดจีจัดวาซานจวดจวดจีจัดขอบพระคุณมากจ้า45ดวง
จวดจวดจีดจาดจาน
ขอบพระคุณครับยุพินส้มเกลี้ยงพี่ยุพินขอบพระคุณดาว45ดวงนะครับหมูเมพี่หมูเมขอบพระคุณมากนะครับดาว45ดวงนะครับพี่สิริวัลขอบคุณมาก45ดวงแล้วก็พี่สุภัทรา ดาวเท่าไหร่เนี่ย10ดวง พี่อะไรนะ พันศักดิ์ล่ะครับผมขอโทษนะถ้าอ่านผิด10ดวงเหมือนกันนะครับพี่นัน45ดวงนะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับกำลังใจเป็น
โอ้ย
ดวงดาวที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้อีเต้ยกันนะครับขอบพระคุณมากครับพี่แอปเปิล45ดวงขอบพระคุณมากจ้า
ไอเต้ย
พี่ปลายเนาะโอเคขอบพระคุณมาก45ดวงเดี๋ยวเราเดินทางออกเดินทางกันเลยเนาะ
เต้ยเปิดหน้านิดนึง โอเคจูงั้นไม่เปิดเดี๋ยวไปเลย
เปิดอะไร
จะให้เปิดนิดนึงว่าเดี๋ยววันนี้เราจะตามกัน
อ๋อโอเคโอเค
สักครู่นะลูกเพจรอสักครู่นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวรอน้องเต้ย สักครู่นะน้องเต้ยต้อง เปิดหน้าสักหน่อยหนึ่งวันนี้น้องเต้ยน่ารักหรือเปล่าลูกเพจ <laughs> ขอบคุณพี่การ์ตูนคนซื่อนะครับผม45ดวงครับขอบคุณมากครับ พี่จักรพงศ์45ดวงครับขอบคุณครับ พี่นวลจุธา สามัคคีขอบคุณมากครับ45ดวงพี่ฮาทิคุ45ดวงขอบคุณครับพี่ดารุณี45ดวงขอบคุณมากครับผม พี่จันทรเวชกร45ดวงขอบคุณมากครับ โอ้โหลูกเพจส่งดาวให้กำลังใจน้องเต้ยเพียบเลยขอบคุณมากๆนะครับ พี่ปราณีสั่งทองนะครับ45ดวงครับ พี่ณัฐากรชัยทิพย์45ดวงขอบคุณมากครับถ้าอ่านชื่อใครผิดไปขอโทษด้วยนะครับผม พี่จิระครับผมคุณเอิร์ธมินิสิโอ้ลูกเพจส่งดาวมาเป็นกำลังใจให้น้องเต้ยเพียบเลยขอบคุณมากครับ คุณแอนดี้นะครับ45ดวงขอบคุณมากครับพี่หมูอ้วนหมูอ้วน50ดวงขอบคุณมากครับส่งดาวมาเป็นกำลังใจให้น้องเต้ยคุณการนาพิษถ้าอ่านของใครผิดขอโทษด้วยนะครับผม45ดวงขอบคุณมากครับ โอเค
โอเค
เต้ยคุยไปก่อนแป๊บนึงพี่รอยาแป๊บนึงพี่ฝากน้องซื้อยา
อ๋อ โอเคโอเค วันนี้เราตามไปลุ้นด้วยกันอีกนะจ๊ะ วันนี้เราตามไปลุ้นด้วยกันอีก ไหนไหนใครสารภาพมาหน่อยว่าเพิ่งมาตามเดี๋ยวเต้ยจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับเคสปาฏิหาริย์แห่งความปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอปาฏิหาริย์เลยนะครับยังเป็นแค่ความหวังอยู่ความหวังที่หวังมากๆเลยนะครับว่าวันนี้เราจะตามหาปาฏิหาริย์นั้นจนเจอนะครับ เคสนี้เป็นเคสที่38ของอีเต้ยอีจันนะครับเคส38ของอีเต้ยอีจันภารกิจนี้เราได้รับเรื่องมาจากแอนนะครับซึ่งเป็นแม่ของน้องบอสหนุ่มน้อยวัย5ขวบที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับหลังจากวันนั้นที่เราเดินทางไปให้กำลังใจเอาของเล่นไปให้น้องบอสเราก็มีโอกาสได้คุยกับแอนนะครับซึ่งแอนก็บอกว่าเคยส่งเรื่องราวมาที่ในเพจอีเต้ยอีจันให้ช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อยแต่ว่าทางเพจไม่เห็นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนั้นที่เราได้ไปคุยกันเต้ยก็ รับปากว่าจะสานฝันให้กับแอนนะครับเพราะว่าแอนเนี่ยชีวิตน่าสงสารมากๆเลยครับลูกเพจครับ ชีวิตของเธอเนี่ยพลัดพรากกับคุณพ่อตั้งแต่2ขวบแม่เสียชีวิตตอนเธอ5ขวบแฟนทิ้งมีลูกลูกก็มาป่วยอีกนะครับลูกป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายด้วยนะครับก็คือเต้ยคิดว่าเฮ้ยมันน่าสงสารมากๆเลยคือรางวัลชีวิต ที่เราพอจะทำให้ได้เนี่ยหน้าที่ของเราตรงนี้เนี่ยที่เต้ยอยากจะทำให้เขามากๆเลยให้เขาได้เงยหน้าขึ้นมาเห็นความสุขได้รู้จักคำว่ายิ้มที่มีความสุขจริงๆมันเป็นยังไงหนึ่งอย่างที่เต้ยทำให้ได้ด้วยความสามารถศักยภาพของเต้ยที่มีทีมงานอีเต้ยอีจันที่มีนะตอนนี้ก็คือตามหาคุณพ่อให้เขาเบาะแสที่เขามีค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ มีให้เราก็คือชื่อวิชาญเย็นสุขแต่ว่าไม่มีเลข13หลักหลังจากที่เราไปเช็คมาไม่มีเลข13หลักรู้แค่ว่าอยู่ที่ ตำบลพยุหะอำเภอพยุหะคีรีจังหวัด นครสวรรค์นะครับเราก็ตามไป มีอยู่2เป้าด้วยกันจริงๆเราตามไปด้วยความหวังเดียวนะครับก็คือวิชาญเย็นสุขที่เมื่อวานเราไปแล้วพี่ฟุกพาไปหาเป้าหมายที่เราตาม อยากไปเจอนะ ก็ไม่ใช่นะครับก็คือ เขาปฏิเสธกลับมาเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชื่อเหมือนกันเฉยๆเขาก็เลยแนะนำต่อว่าลองไปหาอีกคนนึงสิไปถามจากอดีตผู้ใหญ่ทินอดีตผู้ใหญ่ทินจะรู้มันจะมีอีกคนนึงชื่อวิชาญเย็นสุขเหมือนกัน ชื่อนามสกุลเหมือนกันเลยนะครับชื่อนามสกุลเหมือนกันเลยวิชาญเย็นสุขแต่เราไปถามอดีตผู้ใหญ่ทินแล้วนะครับเขาก็บอกว่า ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าประวัติการทำงานประวัติอายุประวัติการมีลูกมีเมีย ค่อนข้างคลาดเคลื่อนกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเราก็เลยตัดช้อยทั้งสองช้อยนี้ ออกไปเลยนครสวรรค์ก็คือไม่ใช่นะครับแล้วก็เราก็เลยโทรถามแอนอีกทีนึงแอน พอจะสอบถามคุณตาคุณยายเพิ่มได้ไหมว่า มีเบาะแสของพ่อเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแอนก็รับปากบอกว่าโอเคได้ค่ะพี่เต้ยเดี๋ยวยังไงแอนจะลองถามคุณยายเพิ่มเติมให้ดูว่ามีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคหลังจากนั้น
โอเค คุยต่อได้เลย
<laughs> โอเคอะไรหลังจากนั้นเราก็ได้รับสายกลับมาจากแอนโทรกลับมาบอกว่าโอเคพี่เต้ยคุณยายพอจะจำชื่อพ่อของ คุณพ่อวิชาญได้ก็คือคุณปู่ของแอนนะครับก็คือชื่อฉายเย็นสุขนะครับเราก็เลยไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมมาปรากฏว่าฉายเย็นสุขเนี่ย มีข้อมูลไปโผล่อยู่ที่บางขุนเทียนนะครับเพราะฉะนั้นมันไปสอดคล้องกับในใบเกิดของแอนในใบเกิดของแอนคือระบุชื่อพ่อพร้อมกับระบุอยู่ว่าพ่อเนี่ยเคยอยู่ที่บางขุนเทียนด้วยนะครับเราก็เลยอ่ะ มันอาจจะมีอะไรเชื่อมโยงกันณ จุดบางขุนเทียนตรงนี้นะครับก็เลยโอเคเดี๋ยววันนี้ กลับจากนครสวรรค์มาแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่มาตั้งหลักกันใหม่แล้วก็จะไปเริ่มต้นที่บางขุนเทียนวันนี้ตามไปลุ้นด้วยกันนะวันนี้อีเต้ยก็ยังสัญญาว่าจะ Live สด ตามเรื่อยๆเลยนะครับอัปเดตเรื่อยๆว่าเราเจออะไรเราตามหาเจอไหมเราได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตามกันเนาะวันนี้ เป็นกำลังใจให้อีเต้ยอีจันด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณมากครับพี่ธีรพร50ดวงดาว50ดวงขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อ้อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เต้ยอยากจะแจ้งให้ทุกคนที่กำลังติดตามภารกิจแห่งความหวังครั้งนี้นะครับ มันจะมีอีกเคสหนึ่งที่ตอนนี้เรากำลังนำเสนออยู่ในเพจของอีเต้ยอีจันซึ่งก็คือเคสที่38น้องน้ำตามหาคุณแม่สมจิตนะครับน้องน้ำตามหาคุณแม่สมจิตเป็นเคสที่37ของอีเต้ยอีจัน ตอนนี้เรามี2เคสด้วยกันที่รันอยู่ในเพจอีเต้ยอีจันเพราะฉะนั้นเคส37เนี่ยน้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวไปลุ้นปลายสัปดาห์วันนี้วันพฤหัสแล้วเนาะ คำตอบน่าจะใกล้ๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์คาดว่าจะมีคำตอบให้ลูกเพจนะครับเคสที่37แล้วก็ระหว่างที่รอนี้เต้ยไม่อยากแค่รอเฉยๆในช่วงเวลาที่เราสามารถทำอะไรได้เราก็สานฝันให้อีกหนึ่งความหวังซึ่งก็คือเคส38ตรงนี้ที่เรา กำลังจะไปตามหา โอเค เดี๋ยวตอนนี้เต้ยกำลังจะเดินทางไปตามหาคุณพ่อให้กับแอนต่อแล้วนะครับ ขอนัดขึ้นรถแป๊บหนึ่งมันจะกระลุกกระลักกระลุกกระลักหน่อยนะ โอเค พี่รัสนาขอบพระคุณมากครับขออภัยด้วยนะถ้าอ่านชื่อผิดนะ โอเค ลง Live ก่อนแล้วกันนะเต้ยขออนุญาตลง Live ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางไปที่บางขุนเทียนต่อข้อมูลเบื้องต้นก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเคสนี้เป็นเคส38ตามหาคุณพ่อวิชาญเย็นสุขให้กับแอนนะครับซึ่งแอนเนี่ยเป็นแม่ของน้องบอสที่ป่วยเป็นมะเร็ง ต่อมหมวกไตระยะสุดท้ายนะครับ1รางวัล1กำลังใจที่อีเต้ยอีจันพอจะทำให้ได้เราก็จะเต็มที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บางขุนเทียนจ้าบ๊ายบายจ้า
40 โล
วันนี้ไลฟ์สดตลอดทั้งวันเด้อ
ตามเด้อ